พี่เมย์คะมะลิมีเรื่องด่วนมาปรึกษาเลยค่ะ ว่ามาเลยจ้ะมะลิ ตื่นเต้นเชียว มีอะไรหรอ คือเพื่อนของมะลิคนนึงค่ะ เขาเพิ่งกลับมาจากการปฏิบัติธรรม แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั่งสมาธิเนี่ยจู่ๆก็เกิดแสงสว่างจ้าไปหมดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีความรู้แตกฉานไปหมดทุกเรื่อง ตัวเบาสบาย มีความสุขแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน เขาเลยคิดว่า หรือว่านี่เขาจะบรรลุธรรมแล้ว จริงหรอคะพี่เมย์
อาการที่มะลิเล่ามาทั้งหมด ทั้งแสงสว่าง ความรู้ที่ผุดขึ้นมา ความสุขใจอย่างท่วมท้น พี่เข้าใจเลยนะว่าทำไมเพื่อนของมะลิถึงรู้สึกพิเศษแบบนั้น แต่พี่ต้องขอให้เราตั้งสติดีๆก่อนนะจ๊ะ เพราะสิ่งที่เพื่อนของมะลิเจอมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสจ้า
วิปัสสนูปะกิเลส ชื่อยากจังเลยค่ะ มันคืออะไรหรอคะพี่เมย์แล้วมันไม่ดีหรอคะ ก็เห็นเขาดูมีความสุขมากๆเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยมะลิ วิปัสสนูปกิเลสแปลตรงๆก็คือ อุปกิเลสแห่งวิปัสสนา หรือก็คือเครื่องเศร้าหมองของวิปัสสนานั่นเอง มันไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีโดยตรงนะ แต่มันเปรียบเสมือนกับดัก หรือบททดสอบที่สวยงามสำหรับนักปฏิบัติธรรมจ้ะ สภาวะเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อการปฏิบัติของเราก้าวหน้าไปถึงระดับหนึ่ง จิตเริ่มมีกำลัง มีสมาธิมากขึ้น จนเกิดปรากฏการณ์พิเศษขึ้นมา 10 อย่าง
โอ้โห มีตั้ง10อย่างเลยเหรอคะ แล้วมีอะไรบ้างคะพี่เมย์
ใช่จ้ะ มี 10 อย่างที่พระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้เป็นแผนที่เตือนภัยเลยนะ 1 คือโอภาสก็คือแสงสว่างที่เพื่อนมะลิเจอนั่นแหละ บางคนอาจจะเห็นเป็นดวงไฟหรือสว่างจ้าไปหมด 2 คือญาณเกิดความรู้ความเข้าใจที่เฉียบแหลมขึ้นมา รู้สึกเหมือนตัวเองฉลาดแตกฉานอย่างที่ไม่เคยเป็น 3 คือปีติ ความอิ่มใจซาบซ่าน อาจจะขนลุกน้ำตาไหล มีความสุขท่วมท้น 4 คือปัสสัทธิ ความสงบเย็นกายเย็นใจอย่างมาก รู้สึกผ่อนคลายอย่างที่สุด 5 คือสุข เป็นความสุขที่ประณีตละมุนละไมกว่าปีติทั่วไป
โห แค่5อย่างแรกนี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ ถ้าใครเจอแบบนี้ก็ต้องคิดว่าตัวเองมาถูกทางแน่ๆเลย
ถูกต้องเลยจ้ะมะลิ และนั่นคือความอันตรายของมัน เพราะถ้าเราไปยึดติดไปพอใจกับสภาวะเหล่านี้เมื่อไหร่ เราจะหยุดอยู่แค่นั้น จะทำใจผิดว่านี่คือการบรรลุธรรมแล้ว และละทิ้งการเจริญวิปัสสนาที่แท้จริงไป มาฟังต่อให้ครบนะ 6 คืออธิโมกข์คือความน้อมใจเชื่ออย่างแรงกล้า มีศรัทธาพุ่งพล่าน 7 คือปัคคาหะ คือความเพียรที่มากเกินพอดีไม่สมดุล 8 คืออุปฐาน คือสติที่คมชัดเป็นพิเศษ ระลึกรู้ทุกอย่างได้ชัดเจนมาก 9 คืออุเบกขา คือความวางเฉยที่ดูเหมือนจะดี แต่เป็นอุเบกขาที่ยังไม่ถูกส่วน ยังเป็นอุเบกขาในอารมณ์อยู่ และสุดท้าย 10 คือนิกันติ คือความพอใจติดใจในวิปัสสนูปกิเลสทั้ง 9 ข้อที่ผ่านมานั่นเองจ้ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นดอกไม้สวยๆ ข้างทาง ที่ถ้าเรามัวแต่แวะชื่นชม เราก็จะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราเจอแบบนี้เข้ากับตัวเอง เราจะทำยังไงดีคะพี่เมย์จะแยกได้ยังไง ว่าอันไหนของจริง อันไหนเป็นแค่อุปกิเลสคะ
หลักการง่ายๆที่พระพุทธองค์ให้ไว้เลยนะมะลิ คือเมื่อสภาวะใดๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง ความสุข หรือความรู้ใดๆก็ตาม ให้เรามีสติกำหนดรู้มันตามความเป็นจริง แล้วพิจารณาว่านี่ไม่ใช่มรรค นี่ไม่ใช่ผล นี่เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว ให้เราสักแต่ว่ารู้ แล้วปล่อยวางมันไป ไม่ยินดี ไม่หลงไหลไปกับมัน แล้วกลับมาเจริญสติในทางที่ถูกต้องต่อไป
ทางที่ถูกต้องคือการกลับมาพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ในกายในใจของเราต่อไปจ้ะ วิปัสสนูปกิเลสเป็นเพียงปรากฏการณ์แต่มรรคผลที่แท้จริง คือการที่กิเลสในใจเราลดลงจริง ๆ ในชีวิตประจำวันต่างหาก กระจ่างเลยค่ะพี่เมย์แบบนี้มะลิจะได้เอาไปบอกเพื่อนให้ถูกว่าสิ่งที่เขาเจอคือสัญญาณที่ดีว่าการปฏิบัติก้าวหน้า แต่ต้องระวังอย่าไปหลงยึดติดกับมัน แล้วให้กลับมาดูกายดูใจของเราต่อไป
ถูกต้องที่สุดจามะลิ วิปัสสนูปกิเลสก็เหมือนแผนที่เตือนภัย ที่ช่วยให้เราเดินทางบนเส้นทางสายกลางได้อย่างมั่นคง และไม่หลงทางไปเสียก่อน ขออนุโมทนากับเพื่อนของมะลิด้วยที่ตั้งใจปฏิบัติ และขออนุโมทนากับมะลิด้วยที่ตั้งใจศึกษาธรรมนะ
กระจ่างเลยค่ะพี่เมย์สำหรับวันนี้มะลิและคุณผู้ชมคงได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบความรู้ธรรมะดีๆ แบบนี้ ที่อิงจากพระไตรปิฎกแท้ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของพวกเราด้วยนะคะ
และหากมีคำถามหรืออยากให้เราพูดคุยในหัวข้อธรรมะใดเป็นพิเศษ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่เมย์กับน้องมะลิก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ